สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับฟุบุกิ UR ประกายแสง NuTTy นะครับผมเราอยู่ในดีพิบัติ Nobody กับนี่คือดวลเรียลไทม์วันแรกของฟุบุกิ UR ใส่เซตกระบี่ความเร็ว 42 และโจมตี 12%มาจัดหนักจัดเต็มไปเลย จะเป็นยังไงเชิญรับชมครับผม
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
โอเคครับมาวันแรกเลยแต้ม 1,500 นะครับแบบไม่เคยชนะอะไรไม่เคยเล่นมาก่อนเลยด้วยนะครับผมนี่ขออนุญาตทีมงานมาเล่นนะครับผม passive พิเศษขั้น 2 แล้วด้วยนะสำหรับฟุบุกินี่แล้วมาเจอรูดี้ครับเอาล่ะใช้รูปประจำตัวฟุบุกิเหมือนกันด้วยครับและแน่นอนว่าเอาฟุบุกิเปิดมาก่อนเลยครับ เดี๋ยวนะสายพลังฟุบุกินี่แล้วก็ต้องมียุงด้วยนะครับส่วนสายเทคนิคนี่ต้องเป็นคอจักรพรรดิเด็กนะครับสายอาวุธนี่แฟลชประกายแสงตก meta ไปแล้วต้องเป็นซอมบี้แมนแทนนะครับผม เป็นซอมบี้แมน แล้วก็ต่อสู้ก็จะเป็น Goketsu แล้วก็ราชาทะเลลึก ไม่ใช่อันนี้ดิอันนี้ <laughs> ยังเกือบเลือกผิด เอ้ยอย่าเป็นอันนี้เด็ดขาดเลยนะ นี่ฮะ นี่คือทีมหลักตอน PVP เลยด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราน่าจะเล่นประมาณสัก6ตา นะครับผม เลียวม้าอ่านว่าอา เดี๋ยวนะเปลี่ยนกันตึ๊บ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 นี่ทีม PVP จะเป็นทีมอย่างนี้ทีมใช้รูนติดคีนะครับผมไป ลุยกัน เรียวมะอ่านว่าอายุมะไก่โนอา what the อะไร อ่ะกด auto เลยนะจังหวะนี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามมีแฟลชประกายแสงนะครับเพราะฉะนั้นฟุบุกิมันปิดกั้นไล่ ulti ของแฟลชประกายแสงอยู่แล้วนะสบายเลยครับจังหวะนี้บอกเลยว่าสบายครับ ถ้าฟุบุกิได้แค่ part หนึ่งคุณสุ่มไหมครับถ้าคุณเล่นสาย PVP แล้วเจอแฟลชประกายแสงแล้วคุณปวดหัวกับแฟลชประกายแสงต้องเอาครับแค่ part หนึ่งก็เก่งแล้วครับแต่ถ้าไม่ได้ปวดหัวกับแฟลชประกายแสงขนาดนั้น ก็ไม่ต้องเอาก็ได้ครับเพราะว่ารออัศวินจักรกลดีกว่าครับอัศวินจักรกลมาจะมาแล้วครับ นี่ฮะเรียบร้อยครับระเบิดเรื่อยๆด้วยนะครับ ระเบิดเรื่อยๆด้วยนะครับ นี่ฮะยอมแพ้ไปเลยครับเดือนหน้าอัศวินจักรกลมาแล้วไงอัศวินจักรกลโกงกว่าครับ รอไปรออัศวินจักรกลก็ได้นะครับลุงอ้วน NTR ว่ะ โอ้โหแล้วหน้าตาคือแบบใช่เลย เราจะเลือกทีมเดิมนะครับ อันนี้เขาน่าจะชนะมา โอ้มี G4 ด้วยครับจังหวะนี้มาดูว่าฟุบุกิเราจะเฉิดฉายขนาดไหนเมื่อกี้ฟุบุกิเราเนี่ยเขาใช้แฟลชประกายแสงแฟลชประกายแสงปิด job เลยครับ แฟลชประกายแสงคือใช้ไม่ได้แล้วครับ แฟลชประกายแสงใช้มา 4-5 เดือนนี่หมดแล้วครับ หมดเพราะเจอฟุบุกิเนี่ยแหละ นะครับผม หน้าตาใช่เลย NTR ฟุบุกิ มาเราอยู่ฝั่งสีแดงก็จริงแต่ว่าเรามีซอมบี้แมนครับเปิดก่อนนะครับแล้วติด สถานะของฟุบุกิด้วยนะเป็นลมพายุตรงนี้ครับระเบิดเพี้ยนะครับ ไปครับมีกาซานายก็กาแล็กซี่อิมแพคโตปั้มมาเรียบร้อยครับไปหวันครับแล้วเดี๋ยวเจอฟุบุกิรู้เรื่องเลยครับตรงนี้รู้เรื่องนะ กับเบื้องแตกครับจังหวะนี้เดี๋ยวโล่หายก็ระเบิดรัวๆครับบลึบ บลึบ บลึบแน่นอน มาครับถึงตาของโซนิกนะครับยอมแพ้เลยดีกว่า ต่อไปครับ มาครับชนะไปแล้ว2ตา มาเจอกันต่อครับ ผมพิกาจูนะครับพิกาจูมา พิกา โอ้ อาจจะเป็นแฟลชประกายแสงครับเรารอดูแล้วเขาอยู่ฝั่งสีฟ้าด้วยถ้าเกิดเขามีความเร็ว45แล้วก็มีซอมบี้แมนเขาจะได้เปิดก่อนผมนะครับแต่เขาไม่มีซอมบี้แมนครับยังใช้โซนิกอยู่นะครับก็เจอผม ฟุฟุกิปิดกั้นไล่ ulti ด้วยครับคิงกับ แฟลชประกายแสงไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับตรงนี้ใช้ไม่ได้ครับ มาดูครับฟุฟุกิมานี่คือแบบ meta ไล่ ulti นี่หายไปเลยครับ หายไปเลยครับ ไปครับซอมบี้แมนเปิดก่อนครับด้วยขวานโจมตีมาครับแล้วก็บล็อกลูกไฟกันไประเบิดเพี้ย แล้วแฟลชประกายแสงได้เปิดมาตรงนี้ฮะ ก็ได้แค่ไล่ได้แค่โจมตี ulti ปกติครับซึ่งติดคอจักรพรรดิเด็กอยู่ครับตรงนี้ โหเด่นได้ไล่ ulti อยู่ครับเพราะฟูบุกิยังไม่เปิดครับ ต้องฟูบุกิต้องได้เปิดก่อนด้วยนะครับถึงจะปิดการไล่ ulti นะครับมีกาซานายครับ กาซิมเพกโตมา ตรงนี้แล้วเนี่ยแฟลชประกายแสงยังได้ไล่ ulti อยู่นะครับ NuTTy ฟูบุกิเย่ มาครับฟูบุกิ ulti ครับ เดี๋ยวแฟลชประกายแสงจะหมดไล่ ulti เลยครับตรงนี้ปรึบไป เรียบร้อยครับปิดการไล่ ulti ไปแล้วครับ นะฮะจะสังเกตว่าแฟลชประกายแสงไม่มีไล่ ulti แล้วตรงนี้ยุงปาด ได้เลยครับแต่ทีมฝั่งตรงข้ามค่อนข้างตึงนะครับเพราะว่าเป็นตัวแบบ ตัว meta เยอะอยู่นะครับผม แต่เรามีโลโก้ครับไม่ต้องห่วงครับกด auto ชนะแน่นอนครับ เขาไม่มีตัวล็อกลูกไฟอย่างซอมบี้แมนด้วยเพราะฉะนั้นเราได้ใช้ ulti เต็มไม้เต็มหน่วยครับฝั่งตรงข้ามไม่ได้ใช้ ulti เห็นไหม แล้วเป็น PVP real time ในตัวศึกดวลของตัวบัคนะครับยังไงก็ต้องมีทุกตัวครับเพราะว่าตัวใหม่ๆมันก็แก้ทางตัวเก่าๆเรื่อยๆครับ อย่างที่เห็นครับระเบิดเพี้ยกันมา คนนี้ยื้อถึง turn ที่2ได้ครับแล้วลูกไฟระเบิดเพี้ยกันมาเป็นไง ระเบิดเพี้ยฮะ ระเบิดเพี้ยฟุบุกิครับอย่างแรงครับโอ้โหระเบิดไปแล้วเหลือ ราชาเทเลตัวเดียวเอาอัดตรงนี้ไปครับบึ้มไป ระเบิดบึ้ม โอ้ยยืนถึงฟุบุกิเหรอ ยังไงครับ โอ้โหโลหนาจัดๆครับเจอยุงแดงครับป่าดมาตรงนี้ครับดาวจรวดปวดข้อครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ จบกันไปครับ ต่อไปครับตาที่สี่ฮะ ตาที่สี่ฮะ เจอฮงจีเฮยฮงจีเฮย องจีเคยใช้กระบองเหล็กมาตรงนี้ฮะ เป็นแฟลชประกายแสงกับฟินิกแมนฟินิกโอ้เจอแฟลชประกายแสงทุกตาเลยว่ะ แต่โทษทีฮะฟูบุกิเขามาจริงฮะ เขามาจัดหนักจัดเต็มครับ และเขามาครับตรงนี้ ไปครับ ซอมบี้แมนเปรี้ยมา แล้วก็ราชาเลยลึกลัดเทิร์นมันเลยครับเพราะว่าได้ buff ความเร็วจากซอมบี้แมนครับ อัดไปตรงนี้เรียบร้อยครับไปหวานครับ แล้วชุบชีวิตมาก็จริงจะเจอจิโกโยจิครับ พายุคลั่งนรกตรงนี้ครับระเบิดเพียบึ้มลงไปนอนครับ แต่ไปแสงอันตีมาตรงนี้ครับรับแรงได้สบายใจเฉิบครับ รอระเบิดได้เลยครับ เรียบร้อยครับขอยอมแพ้ไป สวยงามครับ ต่อไปครับตาที่5ครับ เจอบังไข่ บังไข่ มา ไปครับ อันนี้คือเรียวไทม์วันแรกนะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวตอนที่ไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมีไฮไลท์อะไร บังไข่เซมบงซากุระ ดีใจที่ได้พบคุณดีใจเหมือนกันครับ เดี๋ยวถ้าผ่านไปเรื่อยๆเดี๋ยวทีมงานเล่นเรียลไทม์แล้วเดี๋ยวมีไฮไลท์อะไรน่าสนใจเดี๋ยวให้ทีมงาน แคปตามาฝากนะครับผม แคปตาที่เล่นมาฝากนะครับเดี๋ยวเอามาวิเคราะห์กันดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะครับ ปาดมาครับตรงนี้ ระเบิดเพี้ย แล้วก็ยอมแพ้ไปเลยโอ้โหน่าจะยอมแพ้กันหมดนะ ไปครับตาสุดท้ายของวันนี้ครับเดี๋ยวส่งต่อให้ทีมงานเล่นครับ ไปครับ เฮ้ยหรือว่าเราเล่นไป15ตาเลยดีปะ เล่นไป15ตาเลยดีกว่า ก็เดี๋ยวคลิปอะตัดจบเท่านี้ก่อน แล้วใครอยากดูเขาเรียกว่าใครอยากดูแบบเต็มๆมาดูไลฟ์ย้อนหลังเอานะครับเพราะว่านี่ไลฟ์อยู่นะครับ ได้ พี่นัทพูดหน่อยครับว่าแบงค์เลิกเล่น The Last of Us แล้วมาปั้นฟูบุกิหน่อยครับ โอเคพูดแล้วนะ ตอนนี้ติดรัด The Last of Us อยู่เพิ่งอัพแรมมา ปึ๊บมา เฮ้ยแต่เจอเฮ้ยเจอทีมตึงว่ะ เจอทีมตึงว่ะมีฟูบุกิด้วย แต่เขาใช้แฟลชประกายแสงนะเอามาดูกันว่าเจอทีมแบบนี้จะเป็นยังไงครับ ทีมฝั่งตรงข้ามดีอยู่นะ แต่ว่าเราเปิดก่อนนะครับตรงนี้เรามีซอมบี้แมนเขาไม่มีซอมบี้แมนนะโดนกาแล็กซี่อิมแพคโตมาติดโล่ไปเลยครับโล่ Goketsu นะครับฟูบุกิไม่มี ulti ใช้ครับเรียบร้อย แบงค์มันไลฟ์ให้ผมดูอยู่ The Last of Us อ่ะฮะ ยุงตีธรรมดา เอาล่ะต้องเก็บจริงๆต้องเก็บลูกไฟให้ฟูบุกิด้วยนะ ไม่งั้นโดนแฟลชประกายแสง ulti มาอย่างนี้ครับ ฟูบุกิตีธรรมดามาเช่นกันครับ เดี๋ยวแป๊บๆก็เข้าสู่ turn ที่2แล้วอย่างเงี้ย ยอมแพ้เลยโอ้ยไปอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบยังไงกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับไลฟ์อยู่กันต่อนะครับในไลฟ์เราจะไป15ตาเลยนะครับผมเจอกัน